ย่าดูดด้วย
มันเอาไปนี้
ออกข้าวเดียว
ให้ย่าชิมด้วย อร่อยไหมคะ
เหมือนเป็นแย่ๆในตีนเลย
เหยียบมันไปเหยียบเลย นั่ง นั่ง
ได้มาใหม่อีกแล้วช้อน
แสบหลายมันแสบหลายนั่ง อิ่มบ่ใจอิ่มบ่
อิ่มแล้วนี่กินดูทำไปขวดหนึ่งแบบมากินข้าวกี้อีกกินอันนี้อีก
อิ่ม
นี่ว่าแซ่ไว้นั่น
ชุออกเลยบัดนี้ชุออกเลย
ผู้ยานผู้ใหญ่กินน้ำเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเบิ่ง
ชุออกเลยบัดนี้ไปเบิดแล้ว
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมเดี๋ยวซื้อให้กินอีกกินไหม
กิน
อือหืออร่อยไหมคะ
อร่อย
อือหือรักพ่อไหม
จะพูด
อืมมาจุ๊บแก้มหน่อยเร็ว
ได้ ไอ้ฉันไม่ได้กินอีก โอ๊ยนี่
อือหือ อะไรติดแก้มเนี่ยอืม จุ๊บย่าด้วยค่ะ
มันจุ่มยากด้วย
จุ๊บย่าด้วยของย่านั่นน่ะไม่ได้กินนะอีกนะ จุ๊บเร็ว
เร็ว เร็ว
เร็วๆเดี๋ยวย่าให้กินอีก จุ๊บ เร็ว
นั่งนั่งนั่ง
นอน
ฮะ
นอน
โอ้เนี่ยท่านอาบน้ำ
น้ำว่าเย็นเด้
ฮะ
นอน
มันนี่เช็ดปากกระดาษเช็ดปากนี่กระดาษเช็ดปากเนี่ย ก็ด้ามเบิด
คนอิ่มอย่างคนกินบ่ได้คนแพงซื่อๆ ก็เลยแซ่ไว้
ดู ดู
หรือว่ามันขอนก่อนมันเหนียวมันดูดว่าขึ้น
อืม ได้กันนะอาปากแล้วนะ
ให้พ่อชิมหน่อยเร็ว
อาปากแล้วนะ
ให้พ่อชิมหน่อย
ใช่เบิดแล้วนะ อ๋ออิ่ม มาเอาปากมาเสร็จเบิดเราไป
ไอจียังไม่นอนอีกเหรอ ไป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 
เป็นบายน้ำมันไม่ได้อาบน้ำอีกตัว อิ่ม
รู้จักแบ่งปัน
นี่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 เอาเช็ดปากเช็ดปาก
รู้จักแบ่งปัน
เร็ว
เอามาให้
หืม
รู้จักแบ่งปันด้วยนะเนี่ย ใช่ไหม อาจีรู้จักแบ่งปันใช่ไหม
ไม่
เอากินนะ
ไม่ ลูกบอลอยู่ไหนลูกบอลซื้อใหม่
กินแล้วอ่ะไม่ได้แนวกิน
อุ้ย
ลูกบอลอยู่สายลูกบอล ฮะ
ลูกบอลอยู่ไหนคะ ตัวนี้เคยไงหลังผ้าไงหลังเราได้สองเที่ยวเราได้ขั้นนี้
นั่นนั่น
พอพื้นกระเบื้องมันมึน เอาลูกบอลมาเตะเร็วลูกบอลใหม่ลูกบอลใหม่มาเตะเร็ว
ใส่ลูกบอลหน่อย
ลูกบอลใหม่อยู่ไหนเอ่ยพ่อเอานะพ่อไปเก็บนะ ไม่เล่นพ่อไปเก็บนะ
ที่ใส่ไหน
แกะออกเลยเร็วแกะมามาแกะ
อยู่
แกะเลยอุ้ย
อุ้ย
แกะเร็วๆแกะช่วยกันค่ะแกะช่วยกันนั่งลง
เขาแกะแนวแนวไหน อู้
ใคร
ใครตด
ใครตด
เหม็น เหม็นตด
ปวดขี้เหรอไอจี
นางยังหยอดลงในปูเลยนี่
ปวดฉี่
เบ่งออกเลยเร็วๆเบ่งออก เบ่งออกอีก
แต่กินมันจะดันออกนะ
เตะได้ไหม
กีตาร์
อือหือ